สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับแนวทางสูงแรกกับผมครับหนึ่งสูงแรกครับพบกันเป็นประจำครับวันนี้ก็ประจำวันพฤหัสที่2ครับกุมภาพันธ์ครับ2566ครับพบกับแนวทางสูงแรกครับครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังครับตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเรานะครับ ถ้าที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับ @ID Line ครับด้านหน้านี้ครับขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับในกลุ่มสอนเทคนิคการคัดบอลครับคัดบอลอย่างไรให้เกิดสกอร์ครับสอนเทคนิคการลงทุนครับลงทุนอย่างไรให้ได้กำไรครับมีสอนอยู่ในกลุ่มครับตอนนี้ VIP 1 VIP 2 ก็เต็มไปที่เรียบร้อยครับกลุ่มละ500คนก็ 1,000 คนครับ ก็เปิด VIP 3 กับ VIP 4 เพื่อรองรับสมาชิกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยครับที่ออกมาทำคลิปวิเคราะห์ครับวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสูงแรกครับที่ผมได้ให้ครับตัว VIP ของผมครับหลังจาก งดไปแต่ก็ยังให้ที่เด็ดครับ แต่ก็งดไปหลายหลายวันครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ให้ไปครับก็มีพลาดไป1คู่นะครับ เป็นคู่ลียงครับ คู่อื่นก็ทำกำไรกันไปได้ครับมียกไป1คู่ครับตัว VIP ของผมครับก็ครึ่งแรกก็มีใบแดง1ใบครับแล้วก็ยิง1ลูกครึ่งแรกครับแล้วก็จบ90นาทีที่เสมอกันไป 1-1 ครับนี่คือสรุปผลแนวทางที่ให้ไปเมื่อคืนครับก็ขออภัยครับตัวที่พลาดด้วยครับ แต่โดยรวมตัว VIP ผมก็ทำกำไรกันไปได้อย่างต่อเนื่องครับคือยิงตอนนั้นที่ผมกดก็ครึ่งลูกครับน้ำ90กว่าที่ผมกดนะครับเมื่อคืนนี้ครับ ก็ยิงครึ่งแรก1ลูกก็เป็นทีมเยือนยิงครับแล้วก็เจ้าบ้านมาตีเสมอครับช่วงท้ายๆเกมครับนาทีที่80กว่า90ครับก็ยินดีกับท่านที่ติดตามด้วยก็ขออภัยตัวที่พลาดด้วยครับดียงครับจบ 0-0 เลย แล้วก็มียกไว้1คู่ครับวันนี้ผมก็มีตัว VIP ผม1ตัวครับพร้อมกับตัวแถมอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ครับเตรียมมาให้ครับเดี๋ยวว่าตัวแถมผมจะขึ้นให้ ช่วงที่ วิเคราะห์ไปครับจะมีตัวแถมขึ้นให้ไปดูตัว VIP ผมเลยครับวันนี้ตัว VIP ของผมก็เป็นฟุตบอลซาอุครับเตะเวลา4 ทุ่มครับ คู่นี้เตะ4 ทุ่มมาเป็นเจ้าบ้านครับอันซาบับครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันดาฮัมครับ คู่นี้เตะเวลา4 ทุ่มครับแอปที่ผมใช้คัดบอลก็เป็นแอปนี้ครับ TH Score ครับเห็นไหม แอป TH Score ครับใช้ในการคัดบอลนี่คือคัดสดเลย มาดูราคาคู่นี้ครับราคาเปิดมาครับเป็น เจ้าบ้านครับต่อ1ลูกครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ 0.85 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ 0.95 ครับ ราคาปัจจุบันครับขยับมาเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ 0.88 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ 0.93 ครับ สูงครับเปิดมาสูง 2.5 ครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ 0.85 จ่ายน้ำฝั่งต่ำครับ 0.95 ครับ ราคาสูงปัจจุบันครับขยับขึ้นมาเป็นสูง 2.75 ครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ 0.98 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.83 เจ้าก็ให้ความสำคัญกับหน้าบอลสูงค่อนข้างชัดเจนครับขยับราคาสูงนั้นขยับขึ้นมาครับเป็น1กิ๊กเลยทีเดียว ราคาพูครับเปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 1.50 เสมอจ่าย 3.90 และทีมเยือนชนะครับจ่าย 6.00 ครับ ราคาพูปัจจุบันครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 1.40 เสมอจ่าย 4.33 และทีมเยือนชนะจ่าย 7.00 ครับราคาพูนี้ก็การันตีเลยครับเจ้าบ้านครับ จะเปิดเกมบุกเข้าใส่บอลรองอย่างแน่นอนครับตามราคานะครับจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับเปิดเกมบุกเข้าใส่ บอลรองครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านครับแข่ง 15 นัดครับชนะ 9 ครับเสมอ 4 ครับแพ้ไป 2 ครับมียิงได้ 29 ประตูครับเสียไป 11 ประตูครับมี 31 แต้มครับอยู่อันดับที่ 3 ครับ ฝั่งทีมเยือนครับอันดาฮัมครับ แข่ง 14 นัดครับแข่งน้อยกว่า 1 นัดครับชนะ 5 ครับเสมอ 6 แพ้ไป 3 ครับยิงได้ 19 ประตูครับเสียไป 14 ประตูมี 21 แต้มครับอยู่อันดับที่ 7 ครับ เรามาดูแรงจูงใจของเจ้าบ้านครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ครับมี 31 คะแนนครับมี 15 แต้มครับถ้าเกิดชนะนัดนี้ ก็จะมี 34 แต้มครับขยับ ขึ้นไปจ่าฝูงก่อนเลยครับเพราะว่าแข่งมากกว่า 1 นัดครับ เพราะว่าเจ้าจ่าฝูงตอนนี้มี 33 แต้มครับ แรงจูงใจนั้นค่อนข้างดีครับบวกกับราคามาครับก็สอดคล้องนะครับที่ว่าเจ้าบ้านจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ครับ มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ ฝั่งทีมเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 นะครับ ถ้าเกิดชนะนัดนี้ก็จะมี 24 ครับขยับขึ้นมาอีก1อันดับครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 ครับ แรงจูงใจนะที่ว่าอันดับที่ 1 ถึงที่ 3 นั้นได้ไปเตะ AFC แชมเปี้ยนลีกครับ แรงจูงใจนั้นค่อนข้างดีครับสำหรับเจ้าบ้านครับ บวกกับราคาครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเปิดเกมบุกเข้าใส่ด้วยนะครับเรามาดูผลงานการพบกันครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด 8 นัดนะครับมีประตูครึ่งแรกครับ 6 นัดจาก 8 นัดครับแล้วก็มี 2 ประตูขึ้นไปใน 90 นาที 8 นัดเต็มครับ 100% ครับมี 2 ประตูขึ้นไปใน 90 นาทีครับสาเหตุที่ผมวิเคราะห์ แค่ 2 ประตูใน 90 นาทีเพราะว่าเราต้องการเพียงแค่ 2 ประตูครับเพราะว่าครึ่งแรกมายิงย้ำครึ่งหลังครับกรณีย้ำครึ่งหลังเราต้องการเพียงแค่ 2 ประตูนะเพราะว่าเราย้ำครึ่งหลังที่ราคาลูกครึ่งหรือลูกควบหรือ 1 ลูกครับไล่ลงมาครับคือเราก็ต้องการเพียงแค่ 2 ประตูครับครึ่งหลังก็จะทำกำไรกันไปได้นะครับ ผมจึงวิเคราะห์แค่ 2 ประตูเท่านั้นครับ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้านกันบ้างครับ10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ มีประตูแรกครับ9นัดจาก10นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีครับ8นัด จาก10นัดครับผลงานค่อนข้างดีทีเดียวครับสำหรับเจ้าบ้านครับ อันซาบับซาอุครับเรามาดู10นัดหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างครับมีประตูในครั้งแรกครับ7นัดจาก10นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีก็7นัดจาก10นัดครับ 70% ครับมี1ประตูในครึ่งแรกแล้วก็ 70% ครับมี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีครับผลงานก็ดีทั้งเจ้าบ้านและก็ทีมเยือนนะครับ เรามาดูผลงานการทำประตูครับ และเสียประตูกันนะครับ ดู 5 นัดหลังสุดก่อนนะครับเจ้าบ้านครับ 5 นัดครับยิงได้ 5 ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1 ประตู เสียก็ 5 ประตูเช่นกันครับเสียนัดละ 1 ประตูครับโดยเฉลี่ยนะครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ ยิงได้ 7 ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1.4 ประตู แล้วก็เสีย 7 ประตูครับเสียละ 1.4 ประตูเหมือนกันครับคือกองหน้ายิงทุกนัดกองหลังก็เสียทุกนัดเช่นกันครับสำหรับเจ้าบ้านและทีมเยือน เรามาดู 10 นัดกันบ้างครับ 10 นัดของเจ้าบ้านครับ อันซาบับครับยิงได้ 14 ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1.4 ประตู เสียไป 11 ประตูครับเสียนัดละ 1.1 ประตูครับคือก็ยิงทุกนัดเสียทุกนัดเหมือนเดิมครับทั้ง 5 นัดและ 10 นัดครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ อันดาฮัมครับ 10 นัดครับยิงได้ 12 ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1.2 ประตูครับเสียไป 11 ประตูครับเสียนัดละ 1.1 ประตูครับโดยเฉลี่ยคือกองหน้าก็ยิงประตูเยอะกองหลังก็เสียประตูเยอะทั้งเจ้าบ้านและก็ทีมเยือนนะ แต่ราคานี้ครับเปิดมาครับให้เจ้าบ้านเปิดเกมบุกเข้าใส่แล้วทีมเยือนก็กองหน้าก็ถือว่าคมครับก็โอกาสมีประตูก็ จากทีมเยือนก็มีครับเพราะว่า คือบอล มันลงมาก็ต้องเปิดเกมสู้กันอยู่แล้วครับ ส่วนจะสู้ได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าตามราคาแล้ววันนี้ครับเป็นเจ้าบ้านครับเปิดเกมบุกเข้าใส่ทีมเยือนอย่างแน่นอนครับตามหน้าราคาครับ นี่คือตัว VIP ของผมครับ และแรงจูงใจของเจ้าบ้านนั้นค่อนข้างดีครับชนะเพื่อขึ้นไปอยู่จ่าฝูงก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ครับนี่คือตัว VIP ของผมก็ตัวแถมครับตัวแถมก็มี ให้ ได้ติดตามนะครับแต่ว่าผมก็มาวิเคราะห์ตัว VIP ตัวเดียวครับเหมือนเดิมครับก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่กดติดตามผมครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจครับก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับส่วนท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว3 ทุ่มครับเรามาลุ้นตัวแถมตัวแรกก็ตัว VIP ของผมครับเตะเวลา4 ทุ่มครับสวัสดีครับวันนี้